นี่พี่น้องปูจูด ปูนจูกูพี่น้อง ปูม้าไข่ เครื่องยำเฮา ยำปูม้าดิบๆยำกินพี่น้อง ซอยผักไว้ก่อน
อันนี้บ่ล้างน้ำโซดา
ล้างแล้ว อันนี้แช่น้ำโซดา
ต้องล้างออก
ยำปูม้าพี่น้อง เริ่มการยำแล้วพี่น้อง อันนี้ลวก ยำแบบบ้านๆเฮา มา ไข่ก็มี ปูไข่ก็มีบ่ไข่ก็มีพี่น้อง ส่วนมากบ่ใครมักปูไข่นะ ปูธรรมดา ผักเนาะผักยำผักชี ผักชี หอมหอมนี่ก็ นี่ ไข่เนาะ ซุป ซุป โอ้ โรย ปูนู ตัวสุกไปนำ ผู้กินสุกก็มี ผู้กินดิบก็กินผู้กินสุกก็กิน น้ำลายแตก เห็นดิบบ่ได้น้ำลายแตก คัก มาแซ่บมานัวนำกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักดิบๆปูดิบ หอมผักชีพี่น้อง เดี๋ยว ก็ไปจิ้มกับน้ำจิ้มคือกันพี่น้องยำให้น้ำจิ้มมันออกเราเวลากินเรา ตุ้ยกับ น้ำยำมัน หม้อน้อยแม่อยู่ บ่ค่อยหลายปานใดดอก คน เท ดูด โอ้จูกู ไปอยู่ไปกินนำกันเนาะ ปูม้า นำกันพี่น้องกินข้าว กินเล่น
มันสิบ่กินข้าวเลยนะ
กินนี่ไปเลย
บ่ กินหมายถึงว่าสิบ่กินข้าวแล้ว มื้อนี้กินไปโลด
ปูม้า
ขนาดบ่มีข้าวน้อยบ่กิน ข้าวเช้าก็บ่กินข้าวเที่ยงก็บ่กิน ข้าวแลงก็บ่กิน
สดๆ ไข่เนาะ
สิแซ่บบ่ล่ะบัด ยำ นี่แซ่บบ่
เอียง มาตำมือตำตีน ผู้ใดสิมาหา
แล้วประเด็น ไป
เนี่ย
แม่ก็กลัวมาส่วนกัน
ฮะ
ตามกัน
จำกันเหรอเป็นไง
เขาว่ามีคนมาหามัน
บ่ได้สิมาอยู่
ไปแล้ว
สีเลยครับ
มาหาอีหยัง
ตามตำรานะ
เอาอีกแล้ว
ตำราหยังอยู่ ตำราเขาตะกี้บ่โบราณบ่
อืม เมื่อแล้วกินของเมื่อส้นกัน
สดๆ
แล้วกับส่วนส้นกันเพราะว่ามีคนมาหยาม เลยบอกน้ำเพิ่น
หวานนะ ไข่กับมีบ่ไข่กับมี
อันนี้ซุปตัวนี้
อืมอืม
ของแหนม สองตัว ไข่นะ
ปูไข่
ไข่เนาะ ไข่เต็มท้อง
เอ้ยมันสิบ่เหียเหียดี
นี่เหลือแต่ที่สุด
ไข่เฮียธรรมดาแหละกิน
มันขั้นเนาะ
เดี๋ยวก็เสียคือเรา
เสียที่เรา
เออแม่น
เกรดเอพี่น้องครับ จูบปลาน้อยจูบเลย จูบเอ
แต่ก็ตามมาก่อน
เสียงปานจูบหอยครับจูบปู เนี่ย สดๆอยู่เนี่ย เนี่ย ตุ้ยเลย ยำปูมา แบบบานๆ หวาน โลนึงนะพี่น้องนี่
จักบาท
ร้อยกว่าบาท
ใช้ว่าตัวละ300 400ได้สองตัวเลย
ตัวนี้
อันนั้นอันรุ่นใหญ่
รุ่นส่ำใดอยู่
พอมือบ่เพื่อถึง
มีหลาย บ่แซ่บตัวนี้หลาย
ตัวใหญ่แบบนั้นของมาอย่างนั้น
ปูม้าคนละแบบ
อืม
ปูม้าสีเขียวพี่น้องแท้ปูม้าของแท้
อันนี้มันของปลอม นี่แหละ
ม้าคนละแบบ
นี่อยู่ นี่มาจากนางกะลี่กันมา
สีเขียวกับสี
เจอยังกัน
จานกินยากอีหลีพี่น้อง สุดยอดเลย ครับ ได้ตัวเบ็ดบ่
ไป ทั่วป่า
ตกก็บ่เป็นเบ็ด
ไป
แต่ตกเบ็ดนี่ เบ็ดเนี่ย
ลำ
พูดง่ายๆ แม่ตกเป็นอยู่บ่ เป็นฝรั่ง
ผมตกเป็นเนี่ย
ตกมาแล้วเป็นฝรั่ง ตกม่วนดี
อุ้ยอะไรเนี่ย แซ่บเลย แท็กซี่
ที่บ้านตกคู่มื้อ ตกเบ็ด ตกให้เบิดหรือบ่
เอาเนี่ยเอา ของ
เอาอีกแล้วแก่ตำตะมือกู
กระถวยตรงนี้ไม่ได้มากันเลย
บ่เกี่ยวหรอก ไปสิมาหา
แม่ผู้สาวสิมาหา ฮะ ว่าอีแคทมาหาอีกแล้ว แล่นขี่รถมา หา
อ่ะ
กระเด็นพี่น้อง กระเด็น
โอ้
สร้างหัวมัน ดูเรื่องอะ กระเด็นน่ะ ดูเบาๆด้วยพี่น้อง
น้ำถึงหน้าบ่วะ
ไหนใคร
น้ำไหม น้ำมันของตะมาบ่
น้ำไม่
โอ้
น้ำไหล
ถามอยู่หั่นล่ะน้ำยังไงซั่น
น้ำประปา
มื้อเช้าน้ำยังบ่ออกครับ
น้ำประปา เมื่ออาบน้ำมาแบบ
มันก็อาบด้วย
อย่างน้อย กินปูมา
มาเด้อกินข้าว
กินแต่ในห้องเนี่ยหัวร้าน
มันขึ้นอีกไส้มากอยู่ มันกลับหรอ มันหนีมันเขามาหาอยู่
แดง
บอกว่ามันถ้าอันค้อนมา พ่อมาก กำลังอกหักอยู่ เนี่ย
ใช่เหรอ
เออ ผู้ใดอยู่ในใจอยู่นะเมียไม่ถาม กินไป
ใคร
โซ่เนี่ยไข่เนาะ ไข่เต้นท้องนะ
ถ้าเป็นหันเป็นคล้ายๆสี่มันกินแบบตั้มน้ำจิ้มแบบที่เขากินตอนนั้นมันดีกว่านี้อันนี้มันย่ำ มันค่อยคือกับตัวไข่
บ่ตำมันเป็นตำมัน
เด้อ
เมื่อไหร่เฮ็ดน้ำพริก
แซ่บดีพี่น้องเอ้ย
หวานวะ หวานออกมันๆเลยอ่ะ
ไข่เลย
ท้องมานะมันข้าวที่ตกใครเขาเรียกว่าไปเอา
บ่เข้า
จะว่า
คนมัก ลองกินไข่ คนมัก
เข้าใจอยู่ครับผม
เรื่องของแหละ มีเมียใส่มีเมียกับบ้าน
มีเมียกลับบ้านแล้ว
จอมกัดกันเนาะ
ที่หนามนี่อยู่ไม่ได้บ้านห้องมีหนามอยู่เนี่ยมาย่างเล่าคือกลับบ้าน
ก็ต้องถึงนี่ก็ มันไปดำหน้าบ้านเลย มันไม่ใช่เลย หน้าตรงนี้บ้าน
หมูอ่ะ เพิ่นกลับไปดำพริกหน้าเลยอย่างเงี้ย ดำขึ้นแล้วก็ลงมา ดำหน้าที่ร้านเกี่ยวเขา เสียยังซุ่มไอเขาเป็น
อ๋อตัวสูงก็มากินเหรอ กิน
นี่อย่างนี้เนี่ย
กินผักด้วย
ที่ไหนเนี่ย
ผักซี่
ยังหวานสวย ตรงนั้นกินยิบได้แล้ว
เด็กก็ใครอยู่
เอาเลย
อะไรตัวไทย
อย่างเอ้ยยังมาเลยปะ แซ่บพี่น้องนะ ตำได้ก็บ่เหลือ ตำได้ก็ไปแบบนั้นเนาะ โล2โลบ่เด้อ
คุณยัง
เอาโลด
สุกมา
บ่อยาก
จูบอ่ะ ไอ้
อันดิบเบิดแล้ว
พ่อแล้ว
บ่
ดิบมาแล้วก็พ่อแล้ว
บ่มักสุก
มันคือ
มักดิบ
อ้าวอย่างนี้กะบ่ว่า มันไม่แข็ง
ดิบเบิดแล้วเนาะ แม้แต่คนกินสุก บ่มักในบ้านสุก โอเคพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ